สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการสร้าง Music Microbit โดย Microsoft Make Code for Microbit กันค่ะ โดยเพลงที่จะเลือกใช้นะคะก็คือเพลง Jingle Bell นั่นเอง จะเป็นยังไงนั้นไปดูเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้งาน Microsoft Make Code for Microbit นะคะ เราเนี่ยก็จะต้องดูก่อนว่าเพลงที่เราเลือกใช้มีโน้ตอย่างไรบ้าง เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ง่ายต่อการวางบล็อกของตัวโน้ต หรือว่าจัดเป็นชุดของตัวโน้ตต่างๆ ให้ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้นค่ะ จะเห็นว่าเพลงที่ดิฉันนำมาก็คือเพลง Jingle Bell นะคะ ซึ่งแน่นอนใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้ว เราจะพลาดไปไม่ได้กับเพลง Jingle Bell สำหรับคนที่มีความสนใจที่อยากจะเอาเพลง Jingle Bell เวอร์ชัน Music Microbit เนี่ย ก็สามารถติดตามขั้นตอนต่อไปของดิฉันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นที่หนึ่ง เราจะเข้าเว็บไซต์ Microsoft Make Code for Microbit ซึ่งถ้าทุกคนค้นหาว่า Microsoft Make Code เราก็จะสามารถพบได้เลยทันทีค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบหน้าเพจประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ทุกคน sign in เพื่อเข้าสู่ระบบก่อน ซึ่งสามารถเข้าสู่ระบบได้หลายช่องทาง เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ไปลุยต่อกันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการเริ่มทำโปรเจกต์นะคะ ก่อนที่เราจะสร้างชิ้นงานชิ้นหนึ่ง เราก็ต้องกด New Project ขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ที่ใช้ว่า Music Project เพราะว่าโปรเจกต์นี้เราจะมาทำทำนองเพลง Jingle Bell กัน เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กดสร้างได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้ว หน้าเพจก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างจะเป็นแถบคำสั่งมากมายเลย ซึ่งเราต้องมาทำความรู้จักกับบล็อกคำสั่งต่างๆ ที่เราจะใช้สร้างตัวโน้ตเพลง Jingle Bell ขึ้นมากันนะคะ โดยหลักๆจะมี On Button A จะอยู่ในแถบของ Input ค่ะ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปตรง A เนี่ย ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น B หรือว่า เอ บี ได้ค่ะ คำสั่งต่อไปก็คือ repeat for time นะคะ ซึ่งตัวเลขสามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการในการใช้ซ้ำค่ะ ต่อมานะคะฟังก์ชัน ทุกคนสงสัยไหมคะว่า ฟังก์ชันมาจากไหน เห็นแถบตรง Advanced ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ กดที่แถบ Advanced แล้วตัวฟังก์ชันจะอยู่ในนั้นนั่นเอง ต่อมาไปดูเครื่องมือส่วนสำคัญอย่างหนึ่งในการทำโปรเจกต์นี้ นั่นคือบล็อกคำสั่งสีแดงด้านล่างทั้ง สาม อันนะคะ จะอยู่ในแถบของ Music ซึ่งไปหาดูในหัวข้อของ Timbre แล้วก็อีกสองบล็อกคำสั่งนี้ก็จะอยู่ในแถบของโทนค่ะ โดยทั้งหมดที่กล่าวไปเบื้องต้น จะเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างสรรค์ทำนองเพลงของเราในวันนี้นั่นเอง วิธีการสร้างทำนองเพลง เริ่มแรกจะต้องนำ On Button A มาวาง โดยการลากมาวางบนพื้นที่ว่างได้เลยนะคะ ซึ่งตัว On Button A เนี่ย ก็จะเป็นปุ่มรันการทำงานของทำนองเพลงที่เรากำลังสร้างขึ้นค่ะ เมื่อนำมาวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะลากตัว Set Tempo to ซึ่งเป็นตัวกำหนดจังหวะเพลงมาวาง เพื่อที่จะเริ่มกำหนดว่าเราจะเอาจังหวะเพลงช้าหรือเร็วนั่นเองค่ะ ต่อมากดที่ Advanced จะเจอฟังก์ชันอย่างที่เราได้อธิบายในหน้าเครื่องมือไปเบื้องต้นแล้ว ว่าเราน่ะจะใช้ฟังก์ชันเพื่อกำหนดชุดตัวโน้ต ซึ่งเราจะต้องศึกษามาก่อนว่าในเพลงของเราเนี่ยมีชุดตัวโน้ตที่สามารถแบ่งได้เป็นกี่ท่อน แล้วมีส่วนไหนบ้างที่ซ้ำกัน เพื่อให้การต่อโค้ดเนี่ยสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นค่ะ ต่อมาเมื่อคลิกเข้าไปในฟังก์ชันแล้ว ตัวฟังก์ชันจะให้เราตั้งชื่อฟังก์ชันขึ้นมานะคะ โดยครั้งนี้จะตั้งชื่อว่า Jingle Bell ตามชื่อเพลงค่ะ เมื่อเรานำบล็อกคำสั่งต่างๆที่อธิบายไปเบื้องต้น มาต่อกันตามโน้ตที่เราเตรียมไว้ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป จากการที่เราศึกษาตัวโน้ตมาก่อน แน่นอนว่ามันจะมีตัวซ้ำในท่อนแรกนะคะ ซึ่งเราก็จะไปวางฟังก์ชัน Jingle Bell เป็นท่อนแรกของเพลงนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามีตัวซ้ำนั่นคือตัวโน้ต E สาม ตัว โดยซ้ำสองรอบเราจึงต้องกดที่ loop แล้วเลือก repeat time ซึ่งเป็นคำสั่งการทำซ้ำค่ะ หลังจากนำรูปหรือว่า repeat time มาวางแล้วนะคะ เราก็จะกด music เพื่อเลือก play tone for me นะคะ ซึ่งสามารถกำหนดโน้ตเพลงได้นั่นเองค่ะ แล้วต่อมานะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนั่นคือ Rest for beat นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะใช้สำหรับคั่นจังหวะโน้ตเพลง ให้เป็นจำนวนกี่จังหวะค่ะ เมื่อลากมาวางที่บล็อกคำสั่งแล้ว ก็สามารถเลือกจำนวนบิตได้ตามโน้ตเพลงที่เราได้มาเลยค่ะ โดยส่วนนี้เพลงของเราก็จะมีจำนวนบิตที่ไม่เท่ากัน เราจึงต้องมีการปรับจำนวนบิตตามโน้ตเพลงค่ะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้บล็อกตามนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวอย่างที่บอกไปก็คือ Medium E เนี่ย ก็เป็นโทนที่เราเลือกลงไปนะคะ ใน Play Tone เพื่อใช้ตัวโน้ตตามโน้ตเพลง Jingle Bell ค่ะ และเมื่อมีโน้ตที่เป็นตัวซ้ำกันสองท่อน เราจะใช้คำสั่งอะไรคะ นั่นคือคำสั่ง repeat นั่นเอง ซึ่งเป็นการนำลูปมาใช้ซ้ำเพื่อเป็นการลดบล็อกคำสั่งลงค่ะ จากนั้นนำลูปที่เราเพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ย ลากเข้ามาซ้อนกับลูปเดิมนะคะ เพราะว่าท่อนแรกมีตัวซ้ำกันสองท่อน เราก็เลยต้องนำลูปมาใช้เพื่อที่จะได้ลดบล็อกคำสั่งลงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไม่ต้องไปเปิด Music เพื่อหาคำสั่งแล้วลากมาใส่เหมือนเดิม ก็ได้นะคะ เพียงแค่เราคลิกขวาแล้วกด Duplicate นะคะ เราก็จะสามารถคัดลอกบล็อกนั้นมาใช้ต่อได้ค่ะ เมื่อต่อเสร็จแล้วก็จะได้บล็อกตามนี้เลยค่ะ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ เรายังมีชุดโน้ตท่อนที่สองต่อค่ะ อ่า เราก็จะทำตามเดิมเลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะเริ่มจากการเลือกฟังก์ชันเหมือนเดิม แล้วก็กด make a function เพื่อสร้างชุดโน้ตท่อนที่สองต่อกันค่ะ เมื่อเราตั้งชื่อฟังก์ชันแล้วนะคะ ซึ่งครั้งที่สองแน่นอนเราก็จะตั้งว่า Jingle Bell สอง นะคะ เพื่อสร้างชุดโน้ตท่อนที่สองขึ้นจาก ขึ้นเพื่อเริ่มบล็อกตามเนื้อเพลงที่เราวางไว้เลยค่ะ กด Music เลื่อนไปที่หัวข้อโทน แล้วเลือก Play Tone นะคะ เพื่อกำหนดโน้ตเพลง และ Rate for Beat ตามเดิมเลยค่ะ เมื่อลาก Play Tone ออกมานะคะ เราก็จะตามด้วย Rate for Beat มาวางใน Repeat four นะคะ ซึ่งเราก็จะต่อบล็อกตามโน้ตเพลงของท่อนที่สองต่อไปค่ะ จากนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเหมือนเดิม เราก็จะกด Duplicate นะคะ เพื่อคัดลอกมาใช้ซ้ำ เนื่องจากมีบล็อกที่ต้องใช้ตัวซ้ำเหมือนกันค่ะ เราก็จะกดแล้วลากมาวางตรงนี้เลย แล้วต่อมานะคะ แล้วก็มาต่อบล็อกตามเดิม repeat แล้วก็จะได้บล็อกตามโน้ตเพลงที่เป็นท่อนซ้ำค่ะ ต่อมานะคะเราจะเลือกบล็อกตามโน้ตเพลงที่เหลือพร้อมกำหนด beat ที่ต้องการไปพร้อมกัน เราก็จะได้ตัวฟังก์ชันที่ซ้ำกันของโน้ตท่อนที่สอง เพราะว่าตัวท่อนที่สองเนี่ยมันมีความคล้ายกับตัวท่อนที่สี่ เราจึงจัดชุดโน้ตให้เป็นท่อนที่สามค่ะ เพื่อที่จะสามารถนำไปใช้ได้สองรอบนั่นเอง ต่อไปนะคะ งงใช่ไหมคะว่าเราจะใช้ฟังก์ชันยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องกดไปที่ฟังก์ชัน แล้วเลือก Call Jingle Bell นะคะ มาวางใน On Button A ซึ่งอย่างแรกเนี่ย เราจะต้องลาก Call Jingle Bell มาวางไว้ที่ On Button A ก่อน แล้วต่อด้วย Jingle Bell สอง ค่ะ จากนั้นเราจะต่อตัวโน้ตที่เหลือของท่อนสองนะคะ ก็เริ่มจากการไปที่ Music เหมือนเดิมเลย แล้วเลือกบล็อกตามโน้ตเพลง ลากมาวางที่ On Button A เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วปรากฏว่าในโน้ตของเราเนี่ยมีตัวซ้ำกันนะคะ เราจึงต้องเลือก Repeat มาใช้ซ้ำ จากนั้น ก็ต่อโน้ตตามโน้ตเพลง Jingle Bell ของท่อนที่สองให้สมบูรณ์เลยค่ะ เลือก Call Jingle Bell นำมาต่อเพราะท่อนที่สามเนี่ยเหมือนกับท่อนที่หนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า Jingle Bell สาม เพื่อสร้างชุดโน้ตท่อนที่ สี่ แล้วกดเข้าไปที่ฟังก์ชันนะคะ จากนั้นลาก Jingle Bell สอง มาลงในฟังก์ชัน Jingle Bell สาม นะคะ เนื่องจากอย่างที่บอกไปว่า คอ Jingle Bell สอง เนี่ย เป็นท่อนแรกนะคะ สามารถนำมาใช้ซ้ำในท่อนที่ สี่ ได้ เราก็เลยวาง สามารถนำมาวางได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราเริ่มต่อบล็อกตามเนื้อเพลงที่เหลือของท่อนที่ สี่ นะคะ ให้สมบูรณ์ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้บล็อกตามโน้ตเพลง Jingle Bell เลยค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ เราเนี่ยจะเลือกคอ Jingle Bell สาม ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ย ลากมาวางใน On Button A ต่อจากคอ Jingle Bell ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้โน้ตเพลง เราก็จะได้จังหวะเพลงตามโน้ตเพลงของ Jingle Bell ไว้ฉลองเทศกาลคริสต์มาส หรือเอาไว้สำหรับสอนผู้ที่สนใจได้ดังนี้เลยค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นทำนองเพลง Jingle Bell ที่เราสร้างขึ้นนะคะ แน่นอนว่าเราเนี่ยจัดองค์ประกอบทุกอย่างให้อยู่ใน On Button A แล้ว เราก็จะเห็นบอร์ดที่อยู่ข้างๆตรงนั้นนะคะ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถกดปุ่ม A บนบอร์ดเพื่อเล่นทำนองเพลงที่สร้างขึ้นได้เลยค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะจบลงไปแล้วนะคะกับทำนองเพลงเพลง Jingle Bell นะคะสำหรับคริสต์มาสปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกสนานไปกับการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกันนะคะ สวัสดีค่ะ